รสเนาะ12 type นะคะ นี่ เอธิโอเปียนี่รอเพื่อนบ้านมารับนะคะ Premium Coffee Specialty Coffee ค่ะ บดกาแฟให้ด้วยนะคะ แต่หลายคนนะคะ ก็จะเอาไปบดเอง เพราะเหมือนที่เรารู้นะคะ คอกาแฟจะรู้ว่าการบดกาแฟแบบ fresh นะคะ เป็นเมล็ดไปจะเก็บได้นาน แล้วก็ บดแล้วก็ชงนะคะ จะได้ความหอมและรสชาติที่ดียิ่งขึ้นค่ะ คนส่วนใหญ่จะเป็นที่นี่จะเป็น drip เนาะพี่ MK เนาะจ้ะพี่ MK ก็เลยจะเป็นไซส์ drip นะคะ จะปรับง่ายๆของเรานะ เป็นไซส์ drip นะคะเดี๋ยวเราจะติดสติกเกอร์เพิ่มด้วยนะคะเนี่ยนะคะแต่ของ Daddy Brian เนี่ยชอบ drip นะคะ American style นะ แต่ของมาดามทันนี่นะคะ ก็จะปรับมาเป็นเอสเปรสโซ่นะเอสเปรสโซ่ทั้งถุงเลยจะได้ไม่ต้องไปบดยากๆนะคะ แต่ก็ควรใช้ให้หมดใน 1-2 เดือนนะคะ เพื่อรสชาติที่ดี แต่จะเก็บไว้ได้นานแค่นั้นก็กว่านั้นก็ได้จ้ะ นี่บางบ้านก็ใช้ Electric นะ Electric เนาะ regular drip อย่างเงี้ยนะคะดึงรสชาติออกมาได้พี่ MK โชว์สติกเกอร์นะนี่เห็นไหมคะ เทศกาลคริสต์มาสนะ เราก็มีโลโก้ให้ด้วยเป็นของฝากของขวัญนะคะ สุขใจผู้ให้ถูกใจผู้รับใช่ไหมคะ Best time to give best gift ค่ะ Best coffee Best time coffee ค่ะ by Brian Tani BT อู้ยสวยไหมคะลูก Merry Christmas นะคะ เตรียมแล้วนะคะ อีกแค่ 2-3 อาทิตย์นะคะ ของขวัญไม่ทันบอกเราได้ค่ะ พร้อมส่งนะคะอู้สวยสวยสวยเสร็จแล้ว สวยงาม เสร็จแล้วค่ะ สวยงามมากเลย โอ้โห ว้าว ไหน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 โชว์สักถุงหนึ่งหน่อย ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ เดี๋ยวต้องไปมหาลัยแล้วจ้า นักเรียนไทยในอเมริกานะคะโรงคั่วกาแฟค่ะ โรงคั่วกาแฟไทย in USA โชว์นิ่ง ๆ แป๊บหนึ่งค่ะคนสวย ในกล้องพี่ MK ล่ะคะคุณแม่ขอกล้องพี่ MK นะคะจ้าโอ้ ใส่รองเท้านี่แล้ว <laughs> จะไปเป็นของขวัญให้คุณครูกันค่ะ โอเค อุ๊ย enjoy ค่ะ ขยับมามุมด้านนี้นะคะ เห็นหลาย ๆ ถุง เออ ว้าว Nice Nice Premium Coffee เดินชิดชิดอันนั้นเลยค่ะลูกขาจะได้ไม่เอียงตัว ขยับเข้ามาชิดหรือยัง อ๋อ ชิดแล้วเหรอคะ <laughs> ว้าว <laughs> นี่ โอ้โฮ Smell so good ค่ะ ยิ้ม ยิ้มสวยๆ Land of Smile very nice thank you ค่ะ คุณครูอะฮะ เดี๋ยวเรามีเวลาเรามาทำอะไรนะ ทำหัวตรงๆค่ะคนสวย พี่ MK ไม่พูดอะไรเลยจะไปฝากใครมั่งคะ
คุณครู
นี่ Best time to give ค่ะ คริสต์มาสนะ คริสต์มาส time Thanksgiving time ค่ะ Best gift best coffee from Best Time Coffee ค่ะ โรงคั่วกาแฟไทยในอเมริกาค่ะ Coffee Roastery Enjoy ค่ะ Land of Smile Best coffee from Thailand very tasty very nice World Wide Web besttimecoffeeinc.com Thank you Best gift Bye bye <laughs> Thank you ค่ะ Thank you ค่ะอ่าฮะขอบคุณที่รับชมนะคะ <laughs> Nice package ค่ะ Nice label เนาะ Label or sticker จ้ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ